บทที่ สามสิบห้า ทำลายมันซะ เก๋งซีดานโฟล์คเผาตันสีดำค่อยๆจอดลงที่หน้าประตูวิลล่าหลังเดิมของตระกูลฉิน ในเวลานี้เองสาวสวยสองคนที่คนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ ส่วนอีกคนเป็นเด็กสาวก็ได้รออยู่นานแล้ว คุณพ่อ หยางเฉินเพิ่งจะลงมาจากรถเซี่ยวเซี่ยวก็ตะโกนเรียกเขาเสียงดังลั่นด้วยความตื่นเต้นดีใจ จากนั้นก็รีบวิ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว เซี่ยวเซี่ยว ช้าช้าหน่อยลูก หยางเฉินกลัวว่าลูกสาวตัวน้อยจะล้มลงไป จึงรีบเข้าไปอุ้มเธอขึ้นมา เมื่อถูกผู้เป็นพ่ออุ้มไว้ในอ้อมแขน เซี่ยวเซี่ยวก็มีความสุขเป็นอย่างมาก เธอหัวเราะคิกคักไม่หยุดยื่นแขนอวบอ้วนเล็กๆโบกไปทางฉินซี แม่คะเร็วๆหน่อยสิพวกเราจะไปดูลิงกอริลลากันนะคะ ฉินซีอดหัวเราะไม่ได้เธอจึงยิ้มแล้วพูดว่า ลูกมันเป็นหมาป่าตาขาวจริงๆพอได้เจอพ่อแล้วก็ลืมแม่ไปทันทีเลยนะ สวนสัตว์เจียงโจวตั้งอยู่บริเวณชานเมือง ต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาที คุณพ่อคะคุณพ่อควรทำแบบนี้ จู่ๆเซี่ยวเซี่ยวก็ใช้มือข้างหนึ่งลากหยางเฉิน และใช้มืออีกข้างหนึ่งดึงฉินซีไว้ จากนั้นก็นำมือของทั้งคู่มาประสานไว้ด้วยกัน วินาทีที่สองมือสัมผัสกันฉินซีก็หน้าแดงขึ้นมาทันที ร่างกายเพรียวบางอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านเบาๆ หยางเฉินเองก็ใจสั่นเช่นกันคนที่ไม่เคยมีความรักอย่างเขาในเวลานี้จึงไม่ต่างอะไรกับเด็กหนุ่มไร้เดียงสาคนหนึ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาจับมือผู้หญิงคนอื่นซึ่งไม่ใช่แม่ของตัวเอง กระทั่งตอนที่อยู่ในสนามรบเขาก็ยังไม่เคยประหม่าขนาดนี้มาก่อน เขาลอบเหลือบสายตามองฉินซีเมื่อเห็นว่าเธอหน้าแดงจนลามไปถึงหู ทั้งยังไม่ได้ห้ามปรามแต่อย่างใด จึงทำใจกล้ากุมมือของเธอเอาไว้ เมื่อสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิอันอบอุ่นที่ส่งมาจากฝ่ามือของหยางเฉิน ฉินซีก็รู้สึกทำอะไรไม่ถูกทว่าเธอก็ยังคงไม่ได้ชักมือออก ในใจเธอแอบคิดกับตนเองว่า ถึงอย่างไรเขาก็เป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมาย แค่จับมือเท่านั้นเอง คุณพ่อคะอุ้มหนูหน่อย เซี่ยวเซี่ยวกางแขนทั้งสองข้างออกอย่างภูมิใจอีกครั้ง หยางเฉินอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมา มือข้างหนึ่งของเขากุมมือของฉินซีไว้ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็อุ้มลูกสาวตัวน้อยขึ้นมา คุณพ่อคะนั่นเสือ หลังจากเข้ามาในสวนสัตว์แล้วเซี่ยวเซี่ยวก็ชี้ไปที่ด้านในกระจก แล้วร้องเสียงดังอย่างตื่นเต้นดีใจ คุณพ่อคะนี่สิงโต นั่นก็คือยีราฟ คุณพ่อคะกอริลลา รีบไปดูเร็วเข้า ตลอดทางเดินทุกครั้งที่เด็กหญิงพบเจอสัตว์อะไร เธอก็จะแนะนำให้หยางเฉินฟังอย่างตื่นเต้น ฉินซีเองก็ถูกหยางเฉินกุมมือไว้ตลอดทางจนฝ่ามือชื้นไปหมด ฉันถ่ายรูปให้นะคะ ว่าแล้วฉินซีก็ดึงมือออกอย่างรวดเร็ว เธอหยิบกล้องถ่ายรูปออกมาแล้วขยับเดินไกลออกไปอีกนิด แชะ รูปคู่ใบแรกของหยางเฉินกับเซี่ยวเซี่ยวก็พลันปรากฏขึ้น เซี่ยวเซี่ยวกำลังขี่คอของหยางเฉิน ทั้งยังใช้สองมือจับหูของเขาไว้ ใบหน้าของสองพ่อลูกเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ตลอดทั้งวันนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะอย่างมีความสุขของเซี่ยวเซี่ยว ความสัมพันธ์ของหยางเฉินกับฉินซีเองก็ยังใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความดีความชอบของเด็กหญิงตัวน้อย จนกระทั่งถึงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน หยางเฉินจึงได้ขับรถพาสองแม่ลูกกลับบ้าน เซี่ยวเซี่ยวที่เล่นสนุกมาทั้งวันเหนื่อยจนหลับอยู่ในอ้อมกอดของฉินซีแล้ว รถของหยางเฉินลงมาจากทางด่วนตอนที่กำลังผ่านสี่แยกก็มีรถจิ๊บล้อโตสีดำคันหนึ่งได้ขับพุ่งเข้ามาชนกับโฟล์คเพาตันในแนวขวาง กอดเซี่ยวเซี่ยวไว้ให้แน่น เพียงเสี้ยววินาทีหยางเฉินรีบส่งเสียงเตือนออกมาพลางเบรกทันที เอียด จังหวะนี้หากคิดอยากจะเพิ่มความเร็วเหยียบคันเร่งให้ผ่านก็คงไม่ทันการ หยางเฉินจึงเหยียบเบรกอย่างรวดเร็วยางของโฟล์คเพาตันเสียดสีกับพื้นถนนจนเกิดเป็นเสียงดังสนั่น การเบรกและความรู้สึกที่รวดเร็วนี้ทำให้สามารถหลบหลีกจากการพุ่งชนของรถจิ๊บล้อโตสีดำไปได้ โชคดีที่ฉินซีคาดเข็มขัดนิรภัยอีกทั้งลูกสาวก็ยังถูกเธอกอดเอาไว้แน่น จึงมีเพียงรถที่สอบัดข้างนิดเดียวเท่านั้น ไม่ได้ส่งผลกระทบกับคนที่อยู่ด้านในเลยสักนิด แม้กระทั่งเซี่ยวเซี่ยวเองก็ยังคงหลับฝันหวาน คุณกับลูกไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม หลังจากหลบการพุ่งชนได้หวุดหวิด หยางเฉินจึงได้มีเวลาหันมาสอบถาม ฉินซียังคงรู้สึกหวาดกลัวอยู่นิดๆ เธอส่ายหน้าเบาๆ ไม่เป็นอะไรค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว ดวงตาทั้งสองข้างของหยางเฉินหรี่ลง ถ้าไม่ใช่เพราะเมื่อกี้นี้เขามีปฏิกิริยาตอบกลับว่องไวพอละก็เกรงว่าคงเกิดเรื่องไปแล้ว หากมีเขาอยู่ในรถแค่คนเดียวก็ไม่เป็นไร แต่ทว่ามีผู้หญิงที่เขารักที่สุดถึงสองคนอยู่ด้วยนี่สิ มังกรทุกตัวมีเกล็ดย้อนและคนที่กล้าสัมผัสมันล้วนต้องตาย ถ้าหากเป็นแค่อุบัติเหตุธรรมดาก็ช่างเถอะ แต่บังเอิญดูท่าแล้วนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุนะสิ รถจิ๊บล้อโตสีดำคันเมื่อกี้นั้นคอยขับตามหลังรถตัวเองไม่ช้าไม่เร็ว คล้ายกำลังหาโอกาสที่จะลงมือ ทว่าในตอนนี้จู่ๆก็มีฟอร์ดแรปเตอร์สีดำได้ส่งเสียงร้องคำรามของเทอร์โบราวกับม้าศึกออกรบพุ่งเข้ามา ก่อนจะชนเข้ากับส่วนท้ายของรถจิ๊บล้อโตคันนั้นดังสนั่น ปัง ยางรถเสียดสีกับพื้นถนนจนเกิดเป็นเสียงบาดหู รถจิ๊บล้อโตหมุนคว้างทันทีก่อนจะพุ่งทะยานเข้าไปในป่าข้างถนน ทันใดนั้นก็มีเงาร่างหนึ่งลงมาจากรถฟอร์ดแรปเตอร์โอ้พระเจ้า เป็นหมาชาวนั่นเอง ในเวลานี้ฉินซีถามอย่างประหลาดใจ เหมือนว่าข้างหลังเราจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ หยางเฉินกล่าวเสียงเบา ก็แค่เหมือนเท่านั้นแหละครับไม่มีอะไรหรอก พวกเราจอดรถลงไปดูหน่อยดีไหมคะ ถ้ามีอันตรายเกิดขึ้นก็จะได้ช่วยไว้ทัน ฉินซีพูดออกมาอย่างเป็นกังวล หยางเฉินตอบกลับเสียงเบา เซี่ยวเซี่ยวง่วงแล้วผมจะรีบไปส่งพวกคุณสองคนกลับบ้าน คุณเป็นคนแบบนี้ได้ยังไงถ้าหากอุบัติเหตุเมื่อสักครู่มีคนได้รับบาดเจ็บจริงๆ ถ้าพวกเราไปช่วยช้าแล้วเขาเสียชีวิตขึ้นมาจะทำอย่างไร ฉินซีดูอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาซะแล้ว ไม่ง่ายเลยกว่าความสัมพันธ์ของเขากับฉินซีจะใกล้กันขึ้นมาอีกนิดได้ หยางเฉินไม่อยากให้มันต้องพังทลายลงเพราะสาเหตุนี้ จึงจอดรถแล้วกล่าวว่า คุณอยู่เป็นเพื่อนลูกในรถผมจะลงไปดูเอง พูดจบเขาก็ลงจากรถไปทันทีทำฟอร์มกวาดตามองดูพักหนึ่งแล้วรีบกลับเข้ามา วางใจเถอะ ไม่มีใครเป็นอะไรคนขับรถกำลังเจรจากันอยู่ เมื่อได้ยินหยางเฉินพูดแบบนี้ฉินซีถึงวางใจได้ ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ขณะนี้ตรงสถานที่เกิดอุบัติเหตุ มาชาวกำลังดึงประตูรถที่ผิดรูปไปแล้วให้เปิดออก จากนั้นก็คว้าคอคนขับที่อยู่ด้านในออกมา แล้วกล่าวด้วยสีหน้าเย็นชาว่า ไอ้เปรตบอกมาสิว่าทำไมถึงได้จงใจพุ่งชนโฟกเผาตันคันนั้น คนขับรถรีบร้อนพูดออกมาทันที โอ้พี่ชายท่านนี้นี่มันเป็นอุบัติเหตุต่างหากผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ในเมื่อไม่พูดงั้นแกก็ตายไปซะ ทันทีที่หมาชาวพูดจบเขาก็เพิ่มแรงมือโดยพลันสีหน้าของคนขับรถจิ๊บล้อโตซีดขาวอย่างรวดเร็ว ลมหายใจก็ถูกปิดกั้นไว้เช่นกัน เมื่อเห็นว่าคนขับกำลังจะขาดอากาศ อยู่ๆหมาชาวก็ปล่อยมือทันใดนั้นร่างกายของคนขับรถจิ๊บล้อโตก็ร่วงหล่นลงบนพื้นอย่างอ่อนระทวย หมาชาวใช้เท้าข้างหนึ่งเหยียบลงบนหน้าอกของคนขับรถพลางกล่าวว่า พูดสิว่าใครเป็นคนส่งแกมา พริบตาเดียวซี่โครงก็หักไปสองท่อนแล้ว อาร์ปะปะเป็นฮ่าฮ่าเฮียสงครับ คนขับจิ๊บล้อโตกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด โฟกเผาตันแล่นไปตามเส้นทางบนถนน เมื่อส่งสองแม่ลูกกลับถึงบ้านตระกูลฉิน ท้องฟ้าก็มืดสนิทแล้ว ฉินซีอุ้มลูกสาวไว้ในอ้อมแขนก่อนจะหันไปมองหยางเฉินด้วยสีหน้าซับซ้อนที่แฝงไปด้วยความลังเลใจ หยางเฉินเรื่องทั้งหมดที่ตระกูลฉินกำลังเผชิญอยู่นี้ คุณเป็นคนทำใช่ไหม จู่ๆฉินซีก็ถามขึ้นมา หยางเฉินไม่คิดจะปิดบังเลยแม้แต่นิด เขาจึงพยักหน้าเบาๆ ล้วนเป็นผลกรรมที่พวกเขาต้องรับผิดชอบ คุณคุณพอจะเหลือทางรอดให้ตระกูลฉินสักครั้งได้ไหมคะ ท้ายที่สุดแล้วฉินซีก็ยังเป็นคนใจอ่อน ในใจของเธอนั้นถึงแม้ว่านายท่านฉินจะทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่อย่างไรตระกูลฉินก็เป็นบ้านที่เธอเติบโตมา เธอไม่อยากให้ทั้งตระกูลต้องพังพินาศเพียงเพราะตัวเอง หยางเฉินไม่ได้รู้สึกแปลกใจเลยสักนิด เขามองฉินซีแล้วพยักหน้า ได้สิครับ หลังจากพูดจบก็สตาร์ทรถขับออกไป รอจนกระทั่งรถหายไปจากระยะสายตา เธอจึงได้พลันทอดถอนหายใจออกมา ขอบคุณค่ะ หลังหยางเฉินออกมาจากบ้านตระกูลฉิน เขาก็โทรศัพท์ไปหาคนคนหนึ่งทันทีว่า มันเป็นใคร ตระกูลสงไอ้สงเหวยครับ แน่นอนต้องเป็นหมาชาวตอบ หลังจากหยางเฉินวางสายเขาก็ตรงไปยังแมนชั่นอีห้าวทันที ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะว่าวันนี้มีฉินซีกับเซี่ยวเซี่ยวอยู่ในรถด้วย ต่อให้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นเขาก็คงทำเป็นไม่ใส่ใจทว่าหากรถคันนั้นชนเข้ากับโฟล์คเพาตันของเขาจริงๆชีวิตของฉินซีกับเซี่ยวเซี่ยวก็ไม่อาจรับประกันได้ เมื่อคิดถึงภาพเหตุการณ์เมื่อสักครู่ ในใจของหยางเฉินก็มีความรู้สึกหวาดระแวงทันที ในตอนนี้เองทั่วทั้งร่างของเขาจึงเต็มไปด้วยกลิ่นอายสังหารที่รุนแรง ในเวลานี้ณห้องส่วนตัวที่ชั้นบนสุดของแมนชั่น สงเหวยกำลังนั่งอยู่บนโซฟาหรูในอ้อมแขนยังโอบสาวสวยคนหนึ่งเอาไว้ เฮียสงเดาว่าป่านนี้ไอ้ลูกหมานั่นคงเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว หรือบางทีอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ตรงข้ามเขามีชายหนุ่มอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนั่งยิ้มอยู่ สงเหวยหัวเราะเสียงดัง กล้าล่วงเกินฉันฉันจะทำให้มันเสียใจตลอดชีวิต ถ้าหากตายไปแล้วก็ช่างเถอะแต่ถ้ายังไม่ตายนี่ก็เป็นเพียงการเริ่มต้นก้าวแรกเท่านั้น ฉันจะทำให้มันได้ลิ้มรสความสิ้นหวัง เฮียสงสุดจัดประหลัดบอก บรรดาลูกน้องต่างมีสีหน้าประจบสอพลอ ในขณะเดียวกันโฟล์คสวาเกนสีดำก็ค่อยๆจอดลงที่หน้าประตูแมนชั่น หยางเฉินลงมาจากรถส่วนหมาชาวรอเขาอยู่นานแล้วเมื่อเห็นว่าเป็นหยางเฉินก็รีบกล่าวทักทายทันที พี่เฉิน ตอนที่หยางเฉินกับหมาชาวปรากฏตัว ก็ดึงดูดความหวาดผวาให้เกิดขึ้นในทันที แก แกพวกแกมาได้ยังไงเนี่ย พวกเขาชัดเจนแจ่มแจ้งดีว่าเมื่อคืนวานหยางเฉินกับหมาชาวก่อเรื่องอะไรในแมนชั่นนี้บ้าง ไม่เพียงแต่จะลงมือกับสงเหมยยังสร้างข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนไปทั้งเจียงโจวอีกด้วย หยางเฉินเงยหน้ามองสีทองเปล่งประกายบนตัวอักษรแมนชั่นอี้ห้าวสำหรับสี่ตัวอักษรนี้ จากนั้นก็หันไปออกคำสั่งกับหมาชาวทำลายมันซะ บทที่สามสิบหกสายจากฉินยี หลังจากได้รับคำสั่งของหยางเฉิน หมาชาวก็งอนิ้วแล้วดีดหินก้อนหนึ่งพุ่งออกไปทางแผ่นป้ายสี่ตัวอักษรขนาดใหญ่ที่แขวนอยู่หน้าประตู ปัง ป้ายสี่ตัวอักษรของแมนชั่นอีห้าวร่วงลงสู่พื้นแล้วแตกกระจายเป็นชิ้นๆ พนักงานที่อยู่ข้างในยังไม่ทันได้ตอบสนอง เมื่อเห็นแผ่นป้ายแตกกระจายสีหน้าของแต่ละคนก็พลันเปลี่ยนไปอย่างมาก พวกแกคิดจะทำอะไรนะ ชายที่ติดเข็มกลัดผู้จัดการเอาไว้บนอกโมโหเป็นอย่างมาก ไสหัวไป หมาชาวก้าวไปข้างหน้าแล้วใช้เท้าเตะผู้จัดการจนลอยออกไปไกล โครมคราม ผู้จัดการคนนั้นกระแทกเข้ากับตู้เก็บเหล้าด้านหลังเคาน์เตอร์บาร์จนเกิดเสียงดังสนั่น สุราล้ำค่าจำนวนมากร่วงแตกกระจายจึงนองเต็มบนพื้น นี่เป็นช่วงที่ธุรกิจกลางคืนจะทำเงินได้ดีที่สุด เมื่อเห็นว่ามีคนมาก่อความวุ่นวายแบบนี้แล้ว จึงมีหลายคนที่พากันกลับออกไปด้วยความตื่นตระหนก แต่ก็ยังมีคนใจกล้าจำนวนไม่น้อยที่ยืนชมเรื่องสนุกอยู่ไกลๆ พวกแกเป็นใครกันคิดไม่ถึงเลยว่าจะกล้ามาหาเรื่องที่นี่ แสดงว่าอยากตายจริงๆสินะ ชายฉกรรจ์รูปร่างกำยำล่ำสันหลายสิบคนวิ่งลงมาจากข้างบน ชายที่เหมือนจะเป็นหัวหน้าถือไม้กระบองไปทางหยางเฉินแล้วตะโกนออกมาด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด หยางเฉินมองไปยังคนเหล่านั้นอย่างขบขันเล็กน้อย ดูเหมือนว่าสงเหวยจะจ้างคนใหม่มาแล้วเมื่อวานพวกเขาเพิ่งจะเข้ามาก่อเรื่องที่นี่แท้แท้ทว่าชายฉกรรจ์ร่างใหญ่พวกนี้กลับจำตนเองไม่ได้เลยสักนิด มันคงไม่น่าจะใช่ แมนชั่นอี้ห้าวสุดยอดขนาดนั้นเชียว หยางเฉินยิ้มเยาะ ไอ้พวกขยะ พวกแกทุกคน ลุย ชายที่เป็นหัวหน้าคำรามออกมาอย่างโมโห เขาพาคนหลายสิบคนที่ถือไม้กระบองไว้ในมือพุ่งไปทางหมาชาวกับหยางเฉินทันที ไม่ต้องให้หยางเฉินออกคำสั่งหมาชาวก็ขยับขึ้นไปข้างหน้าด้วยตัวเองแล้ว ร่างกายของเขารวดเร็วคล้ายด่างมือปีศาจพุ่งทะยานออกมา ระเบิดหมัดออกครั้งเดียวก็เกิดเสียงดัง ปัง ชายฉกรรจ์ร่างใหญ่คนหนึ่งลอยไปไกลทันที การโจมตีครั้งต่อไปยังคงเหมือนเดิม หมัดที่ออกไปทั้งแน่นอนแน่วแน่และผ่านไปเพียงไม่กี่วินาทีทุกคนก็นอนนิ่งในทันที ชายฉกรรจ์ร่างใหญ่หลายสิบคนก็พากันล้มไปกองอยู่บนพื้น ทุกคนล้วนมองไปทางหมาชาวด้วยสีหน้าหวั่นเกรง คนคนเดียวสามารถล้มชายฉกรรจ์ร่างใหญ่นับสิบด้วยเวลาเพียงไม่กี่สิบวินาที นี่มันยังเป็นมนุษย์อยู่ไหม หยางเฉินเอ่ยปากพูดอย่างเย็นชา ถ้าไม่อยากตายก็ไสหัวออกไปให้หมด วันนี้ฉันแค่มาสงเคราะห์ให้สงเหวย พวกแกไปส่งสการมันด้วยก็แล้วกัน จากนั้นก็หมุนตัวเดินไปนั่งตรงที่เคาน์เตอร์บาร์ ในเวลานี้ที่ชั้นบนสุดของแมนชั่นสงเหวยกำลังนำคนกลุ่มหนึ่งเฮโลอยู่ในห้องส่วนตัว ทันใดนั้นก็มีวัยรุ่นที่สวมชุดพนักงานคนหนึ่งวิ่งเข้ามา ฮ่าฮ่าฮ่าก่อนจะพูดจบสงเหวยก็ตะโกนด่าทันที ฮ่าหาพ่องมึงเหรอ มีอะไรก็ว่ามา ฮ่าเฮียสงท่าไม่ดีแล้วครับพวกมันมาสร้างความวุ่นวายอีกแล้ว พนักงานคนนั้นกล่าวด้วยสีหน้าหวาดกลัว เชี่ยแม่งเอ๋ย สงเหวยคว้าลำคอของวัยรุ่นคนนั้นเอาไว้ พูดให้ชัดเจนสิว่าว่าพวกมันเป็นใคร สะสะสองคนที่มามาเมื่อวานนี้ค่ะครับ คนถูกบีบคอตกใจจนหน้าซีด แกว่าอะไรนะ เชี่ย ทำไมมันตายยากตายเย็นจังวะ สงเหวยปล่อยมือจากอีกฝ่ายทันที ก่อนจะคำรามออกมาอย่างโมโหว่า พวกมันไม่ได้โดนรถชนไปแล้วหรือไง เพื่อที่จะจัดฉากว่าเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์เขาต้องสิ้นเปลืองพละกำลังไปเป็นจำนวนมาก ทั้งยังเพิ่งจะอวดกับทุกคนไปว่าหยางเฉินต่อให้ไม่ตายก็ต้องพิการแน่ๆ ทำไมถึงได้ถูกตบหน้าเต็มๆหน้าแตกอย่างรวดเร็วแบบนี้ล่ะ แม่งเอ้ย ฉันละอยากจะรู้จริงๆว่าแกจะมีสามหัวหกแขนหรือเปล่า คิดไม่ถึงเลยว่าจะยังมาหาเรื่องฉันถึงที่อีก สงเหวยโมโหอย่างมากจากนั้นก็พาคนทั้งหมดลงไปข้างล่าง ตอนที่เขาเพิ่งจะพาคนมาถึงห้องโถงใหญ่ ทุกอย่างก็ถูกพังจนราบคาบไปหมดแล้ว เสียงกระแทกยังคงดังก้องทว่าสิ่งที่ทำให้เขาโมโหยิ่งกว่าก็คือเจ้าของสองมือที่กำลังทุบทำลายสิ่งของนั้นล้วนเป็นคนของเขา หยุดเดี๋ยวนี้ สงเหวยโมโหจนตับแทบจะระเบิดจึงคำรามออกมาอย่างเกรี้ยวกราด พังต่อไปใครกล้าหยุดฉันจะจัดการมัน เมื่อเห็นว่าสงเหวยมาแล้วชายฉกรรจ์ร่างใหญ่ที่ถูกหมาชาวซัดจนล้มไปกองอยู่บนพื้นพวกนั้นก็คิดจะหยุดมือ กระทั่งได้ยินน้ำเสียงที่ไม่ต่างอะไรจากปีศาจของหยางเฉินดังขึ้น สีหน้าของสงเหวยย่ำแย่จนถึงขีดสุด คิดไม่ถึงเลยว่าจะไม่มีใครฟังเขาสักคน ในทางกลับกันยังยิ่งเพิ่มพลังในการทำลายมากขึ้นเรื่อยๆ หยางเฉิน สงเหวยมองไปยังหยางเฉินด้วยแววตาดุร้าย ก่อนจะคำรามเสียงต่ำ แกคิดจะทำอะไรกันแน่ เฮ้ไอ้สง ฉันทำแบบนี้ทำไมงั้นหรือแกอย่ามาทำไขสือดีกว่าน่า หยางเฉินยิ้มเยาะ งั้นบอกให้พวกมันหยุดลงมือก่อนแล้วพวกเรามานั่งคุยกัน สงเหวยกัดฟันพูดออกมา แกยังคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะต่อรองกับฉันด้วยเหรอ ความเย็นชาทั่วทั้งร่างของหยางเฉินระเบิดออกมา ถ้าหากวันนี้เขาประมาทไปแม้แต่นิดเดียวจะต้องถูกรถคันนั้นชนเข้าเต็มๆแน่ว่าแล้วก็ไม่กล้าจะจินตนาการถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาเลยสักนิด ในช่วงเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่นาทีสุราล้ำค่าจำนวนมากก็ถูกทุบทำลายจนหมด โต๊ะเก้าอี้ราคาแพงก็ถูกพังจนกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย สำหรับสงเหวยแล้วนี่นับได้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ เสียไปแล้วก็เสียไปเถอะแต่การที่หยางเฉินยังคงข่มขู่คนของเขาให้ทำลายทรัพย์สินในอาณาเขตของตัวเองท่ามกลางสายตาคนมากมายแบบนี้ ไม่ต่างอะไรกับการตบหน้าเขาอย่างแรง สงเหวยสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะพูดออกมาอย่างใจเย็นที่สุดแล้ว ตกลงแล้วแกจะเอายังไงกันแน่ ถึงจะยอมให้พวกมันหยุดเสียที หยางเฉินยิงคำถาม แกต้องการจะเอาชีวิตฉันไม่ใช่เหรอ ก็มาสิฉันมาแล้วไงรอช้าอยู่ใยเร็วๆเข้า เชี่ย ทันทีที่สิ้นเสียง โอ้ย แม่ง ไอ้ระยำตีหัวฉันทำไมวะ ปรากฏว่าเป็นเหล้าขวดหนึ่งกระแทกลงบนศีรษะของสงเหวยอย่างพอดิบพอดี น้ำเหล้าและเลือดผสมรวมกันเป็นหนึ่ง ก่อนจะค่อยๆไหลลงมาเต็มใบหน้าของสงเหวย ทุกคนต่างพากันตกตะลึงสงสัยอย่างถึงที่สุด เพราะสงเหวยเป็นถึงเจ้าของแมนชั่น ทั้งยังเป็นคนสูงส่งของตระกูลระดับสูงในเจียงโจว ทว่าตอนนี้ทุกคนต่างสงสัยว่าสงเหวยทำไมถึงน่าสงสารอย่างสุดซึ้งสูงสุดถึงเพียงนี้ ในเวลานี้หยางเฉินออกคำสั่ง ลากมันมาให้ฉัน หมาชาวรีบเข้าไปลากสงเหวยที่น่าสงสารทรุดตัวลงนั่งเหมือนสุนัขตัวหนึ่งที่ตายอยู่บนพื้น ว่าแล้วก็โยนสงเหวยไปยังส้นเท้าของหยางเฉินในทันที ฉันจะให้โอกาสแกเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าหากยังมีครั้งต่อไปอีกรับประกันได้เลยว่าบ้านของแกได้จัดงานศพของแกแน่ หยางเฉินเหยียบลงไปบนอกของสงเหวยด้วยสีหน้าที่เย็นชาถึงขีดสุด ทันทีหลังจากนั้นเขาก็ใช้เท้าเตะจนร่างอีกฝ่ายลอยกระเด็นไปไกลหลายสิบเมตร ก่อนจะกระแทกเข้ากับโต๊ะสองสามสี่ตัวแรงสุดๆแล้วหมดสติไปในทันที หยางเฉินกับหมาชาวกลับหลังหันเดินออกไป โดยไม่มีใครกล้าขวางไว้เลยสักคน ทุกคนทำได้เพียงส่งสายตาบ่งบอกว่า รีบๆไปซะพวกกูเสียวพลางมองทั้งคู่เดินออกไปตาปริบๆหมาชาวกล่าวด้วยน้ำเสียงเจอความโมโห แต่พี่เฉินครับ ไอ้สวัสดตัวนั้นเกือบจะฆ่าพี่สะใภ้กับลูกสาวพี่แล้วนะครับ ทำไมถึงไม่ฆ่ามันเลยล่ะครับ หยางเฉินส่ายหน้าเบาๆ ที่นี่คือเจียงโจวไม่ใช่ชายแดนเหนือทำอะไรต้องมีขอบเขตรับทราบ ทราบครับพี่เฉิน หลังทั้งสองคนออกมาจากแมนชั่นแล้ว สงเหมยที่สลบอยู่เหมือนคนกำลังจะตายก็ถูกลูกน้องนำตัวไปส่งโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วทันที ในห้องฉุกเฉิน วี ไอ พี ของโรงพยาบาลเจียงโจวชายผู้ซึ่งสวมชุดสูทรองเท้าหนังคนหนึ่งกำลังมองไปยังสงเหมยที่นอนไม่ได้สติอยู่บนเตียงด้วยสีหน้ามืดครึ้มอย่างถึงที่สุดพลางกล่าวว่า ไปสืบมาซิว่าแท้จริงแล้วไอ้สวัสดตัวนั้นมันเป็นใครกันแน่ แม้กระทั่งลูกชายของสงชัยอย่างฉันยังกล้าลงมือ ฉันต้องการให้มันตาย คนที่พูดคือพ่อของสงเหวยชื่อสงชัย ที่เขียนว่า ไก่ ไก่ซึ่งแปลว่า ทรัพย์สินเงินทอง เมื่อได้ยินเช่นนี้ชายคนหนึ่งก็พยักหน้า ครับ ท่านประธานสงฆ์ พูดจบเงาร่างข้างหลังนั้นเดินออกไป ในเวลานี้หยางเฉินก็กลับมาถึงคฤหาสน์ยอดเมฆาแล้ว พอเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จก็ได้รับข้อความจากวีแชทของฉินซี มีใจความว่า พรุ่งนี้ฉันจะไปทำงานที่ซานเหอกรุ๊ปในฐานะพนักงานใหม่ ห้ามคุณยื่นมือเข้ามาแทรกแซงการทำงานของฉันเด็ดขาดนะ เมื่อได้เห็นข้อความนี้หยางเฉินก็อดไม่ได้ที่จะส่ายหน้าอย่างลำบากใจ ที่ชั้นบนสุดของโรงแรมคืนนั้นหยางเฉินได้เปิดเผยสถานะของตัวเอง และยังแสดงให้เห็นว่าเขาต้องการที่จะมอบซานเหอกรุ๊ปให้ฉินซี ทว่ากลับถูกเธอปฏิเสธ ไม่ง่ายเลยกว่าฉินซีจะยอมมาทำงานที่ซานเหอกรุ๊ป แต่ใครจะไปรู้ว่าเธอกลับคิดจะทำงานในตำแหน่งระดับล่างก่อน หลังจากที่หยางเฉินลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก็ส่งข้อความตอบกลับไปว่า ก็ได้ครับ ฉินซียอมกลับมาทำงานที่ซานเหอกรุ๊ป ก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากแล้ว เมื่อฉินซีที่อยู่อีกด้านเห็นข้อความตอบกลับของหยางเฉิน ก็อดยกยิ้มมุมปากเบาๆไม่ได้จากนั้นก็กล่าวอย่างมั่นอกมั่นใจในตัวเองว่า ฉันจะต้องแสดงความสามารถและใช้ความพยายามของตัวเองเพื่อไต่เต้ากลับขึ้นไปบนตำแหน่งสูงๆใหม่อีกครั้งได้แน่นอน เช้าตรู่วันถัดมาในที่สุดนายท่านฉินที่ยังคงอยู่ในโรงพยาบาลก็ได้ยินข่าวดีบ้างแล้ว ท่านประธานครับสุดยอดไปเลยซานเหอกรุ๊ปออกหน้าช่วยพวกเราแก้ไขวิกฤตของตระกูลฉินแล้ว ทั้งยังเป็นฝ่ายร่วมมือกับพวกเราด้วยตัวเอง ตระกูลฉินได้รับการช่วยเหลือแล้ว ผู้อาวุโสคนหนึ่งในตระกูลฉินกล่าวออกมาด้วยสีหน้าตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก คุณพูดจริงงั้นเหรอ นายท่านฉินดีใจจนลุกขึ้นนั่งบนเตียง นี่คือสัญญาที่ซานเหอกรุ๊ปลงนามแล้ว รอประธานกรรมการลงนามต่อก็จะสิ้นสุดกระบวนการทางกฎหมาย และสัญญาก็จะมีผลทันที เมื่อได้ยินสิ่งนี้จู่ๆนายท่านฉินน้ำตาก็ไหลออกมาด้วยความตื่นเต้นดีใจ จากนั้นแผ่นกระดาษที่ปิดหน้าโรงงานก็ถูกดึงออกในทันที บรรดาคู่ค้าที่เดิมทีหวาดกลัวยกเลิกสัญญา ก็ต่างพากันมาหาถึงหน้าประตูบริษัท ห้าห้า ดี ดีมาก สวรรค์คุ้มครองตระกูลฉินของฉันแล้ว นายท่านฉินตื่นเต้นดีใจจนร่างกายสั่นสะท้าน คุณพ่อคะที่ตระกูลฉินสามารถผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปได้ล้วนต้องขอบคุณเสี่ยวเฟยนะคะ จู่ๆหญิงวัยกลางคนที่สวมชุดหรูหรางดงามคนหนึ่งก็เปิดปากพูดขึ้นมา ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของฉินเฟยนั่นเอง นามว่าหลินเสเหลียน เมื่อได้ยินคำพูดของหลินเสเหลียน นายท่านฉินที่เพิ่งจะดีอกดีใจก็สีหน้ามืดครึ้มไปในทันที พลางสบถ เชี่ย ไปถามมันหน่อยดิ ตูดมันหายดีหรือยัง พูดแล้วก็พูดต่ออีกว่า แกเองก็อยากจะถูกขับออกจากตระกูลเหมือนกันสินะ ถึงมาพูดไร้สาระอยู่ตรงนี้ คุณพ่อคะฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น คุณพ่อลองคิดดูสิคะถึงแม้ว่าเรื่องของเสี่ยวเฟยจะทำให้ตระกูลฉินอับอาย แต่ในทางกลับกันก็สามารถถือเป็นการโฆษณาให้ตระกูลฉินได้เช่นกัน ไม่อย่างนั้นคงไม่เป็นที่จับตามองของกลุ่มธุรกิจพวกนั้นหรอกคะจริงไหม ลินเสเหลียนกล่าวออกมาอย่างหน้าไม่อาย คุณพ่อคะขอร้องคุณพ่อให้โอกาสเสี่ยวเฟยสักครั้งเถอะนะคะ เขาจะต้องไม่ทำให้คุณพ่อผิดหวังอีกแน่ ใช่แล้วท่านประธานกรรมการถึงแม้ว่าเรื่องของเสี่ยวเฟยจะทำให้ตระกูลฉินของพวกเราอับอายขายหน้า แต่เขาเองก็ถูกคนทำร้ายเหมือนกัน ตอนนี้คุณก็มีเสี่ยวเฟยเป็นหลานชายแท้ๆเพียงคนเดียว ถ้าหากเขาถูกขับออกจากตระกูลไปแล้ว หลังจากนี้ตระกูลฉินจะทำยังไงต่อละ คนพูดคือผู้ร่วมบุกเบิกบริษัทที่นำสัญญามาให้ดูคนนั้น ที่ช่วยพูดขอร้องแทนฉินเฟย หลายวันมานี้นายท่านฉินคิดเรื่องต่างๆมากมายตอนที่เขาตัดสินใจขับไล่ฉินเฟยออกจากตระกูลไปเพราะความโมโห ถึงอย่างไรอีกฝ่ายก็เป็นหลานชายเพียงคนเดียวของเขา เพียงแต่คำพูดที่พูดออกไปแล้วนั้นไม่สามารถกลับคำได้ อย่างไรวันนี้ก็มีหลินเสเหลียนกับผู้อาวุโสในบริษัทมาช่วยขอร้องให้แล้ว นับได้ว่าเป็นการหาทางลงให้เขาได้ จึงกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ในเมื่อเรื่องนี้ถือเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์สร้างชื่อเสียงให้กับบริษัทโดยไม่ตั้งใจ ถ้าอย่างนั้นฉันจะให้โอกาสอีกสักครั้งก็ได้ ถ้าหากเด็ก คนนั้นยังกล้าทำให้ตระกูลฉินต้องอับอายอีก ต่อให้ต้องไร้ผู้สืบทอดฉันก็จะไล่มันออกไปอยู่ดี เมื่อได้ยินดังนี้หลินเสเหลียนก็ดีใจเป็นอย่างมาก เธอจึงรีบพูดออกมาทันทีว่า คุณพ่อคะ วางใจเถอะค่ะหลังจากนี้ฉันจะจับตามองเสี่ยวเฟยเอาไว้ให้ดีๆเขาจะได้ไม่ทำผิดซ้ำอีก หลังจากที่ฉินเฟยรู้ว่านายท่านฉินให้อภัยเขาแล้ว ก็ไม่ได้รู้สึกประหลาดใจเลยแม้แต่น้อย เขารู้ดีว่าคุณปู่ฉินที่ให้สำคัญกับการสืบทอดยิ่งกว่าชีวิต คงไม่มีทางที่จะปล่อยเขาไว้ข้างถนนได้ลงคอหรอก ในเวลานี้รอยยิ้มบนใบหน้าของฉินเฟยดูเหี้ยมโหดเป็นอย่างมากพลางพึมพำคนเดียวว่า ไอ้หยางเฉินรอก่อนเถอะ สักวันหนึ่งฉันจะทำให้แกได้ชดใช้ การที่จู่ๆวิกฤตของตระกูลฉินก็ได้รับการคลี่คลาย ทำให้ทุกคนตั้งแต่ระดับบนลงไปจนถึงระดับล่างตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก ประธานกรรมการผมทำเรื่องที่คุณมอบหมายให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว วิกฤตของตระกูลฉินได้รับการคลี่คลายแล้วครับ เพราะหยางเฉินได้สั่งการจากลั่วปิงอย่างรวดเร็วก่อนหน้านี้นั่นเองตระกูลฉินจึงมีลมหายใจต่อไปอีก ถ้าไม่ใช่เพราะฉินซีร้องขอเขาไว้ ป่านนี้ตระกูลฉินคงเหลือไว้เพียงประวัติศาสตร์ของฉินเฟยตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้ว ในเวลานี้มือถือหยางเฉินก็มีอีกสายหนึ่งโทรเข้ามาทันที ทว่าสิ่งที่ทำให้หยางเฉินประหลาดใจก็คือ คนที่โทรมากลับกลายเป็นว่าคือฉินยี น้องภรรยาตัวเอง พี่หยางเฉิน ตอนเที่ยงนี้คุณพอจะมีเวลาไหมคะ?